สวัสดีครับผมก็วันนี้เราไป เพชรบุรีกันนะครับ ก็วิ่งออกจากบ้านมา ยี่สิบกว่าโลแล้ววันนี้ลมแบบค่อนข้างแรงมากเลยนะ แต่ที่ขับขับมานะครับก็ ในรอบอยู่ประมาณห้าพันกว่าหกพันนะครับก็ความเร็วประมาณนี้ นิ่งนิ่งมาก ดูแบบดูเดี๋ยวผมลองแบบมันเร่งแล้วโยกให้ดูนะ คือแบบมันนิ่งมากอ่ะจริงๆดูนะ อันนี้คือหมดหมอบแล้วนะ เนี่ยรถมันนิ่งมากนะครับ แต่แบบลมค่อนข้างแรงนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอัตราการกินน้ำมันอะไรเท่าไหร่อยู่นะครับตอนนี้ก็น่าจะแบบ เฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะสามสิบแปดสามสิบเก้าโลลิตรป่ะ ก็ค่อนข้างประหยัดนะ เกือบเกือบเท่า เอ็น แม็กซ์ นะพูดตรงๆตอนนี้ความร้อนก็อยู่ที่แปดสิบครับวิ่งมา ลมแบบมันชนเต็มๆอ่ะ แบตเตอรี่ก็ สิบสองจุดสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาสรุปทริปกันนะว่าเราจะกินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คือรถเดิมๆนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันของเขาคำนวณเลยนะครับว่า มันจะกินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะอันนี้เราก็มากับ <laughs> โอ้ย เอ็น แม็กซ์ คันเดิมนะครับคันสีขาวนะครับประจำเรา ดูควันดูควันไหลดิโอ้ โหควันมันไหลโหดมาก ดูตอนมันเร่งนะเดี๋ยวให้ถ่าย ดูตอนดูตอนเปิดนะ เอาอยู่อ่ะจริงๆอันนี้ขนาดโหลดหน้าสองนิ้วนะครับแล้วก็หลังเดิมหลังน่าจะเป็นสามร้อยห้าสิบมิลมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เหลือๆนะผมว่าโอเคเลย แต่ถ้าเยอะกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ชีวิตตอบโจทย์ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราเราตัดเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม